ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวเพจบวงสรวงพญานาค 15 ค่ำนะคะ ของสถานปฏิบัติธรรมสิริราชคฤห์นะคะ จังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งเรียกว่านาคาแลนด์นะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์จีรวัฒน์วีระโสภณนะคะ ท่านนี้นะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านนี้นะคะก็คือท่านจะเป็นศิลปินนะคะ ที่วาดภาพพญานาคราชมาจากจิตใจนะคะ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับพญานาคนะคะ ซึ่งภาพนี้ทุกๆท่านอาจจะเคยเห็น กันมาแพร่หลายนะคะ ไม่ว่าในร้านภาพหรือว่าในอินเทอร์เน็ตหรือในภาพต่างๆนะคะ ซึ่งตัวจริงเสียงจริงก็คือท่านอาจารย์ท่านนี้นะคะ เป็นผู้วาดภาพนี้นะคะ แล้วภาพนี้เนี่ยก็วันนี้เราจะมานำเสนอถึงแรงบันดาลใจการ วาดภาพนี้ความหมายของภาพนี้เพื่อที่ท่านที่มีไว้เชื่อว่าทุกๆท่านเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มในสายพญานาค มีภาพนี้แน่นอนอยู่ในบ้านทุกๆท่านนะคะ แต่ภาพแท้หรือเปล่านะคะ ท่านก็ไปดูเอาเองนะคะ แต่ว่าในเพจของเราเนี่ยท่านอาจารย์เนี่ยมามอบภาพแท้พร้อมกับลายเซ็นนะคะ ลายเซ็นจริงๆให้นะคะ ท่านใดอยากได้ภาพแท้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเรามา ฟังความหมายของภาพนี้นะคะ แรงบันดาลใจของการวาดภาพนี้ ภาพนี้วาดมานานหรือยังคะอาจารย์
ภาพนี้เท่าที่จำได้น่าจะประมาณ 7 ปีแล้วนะฮะ
อ๋อ 7 ปีมาแล้วนะคะ ภาพนี้ก็โด่งดังมากนะคะ
ครับ
มีแต่ภาพนี้นะคะ ทั่วๆไปนะคะ แล้ว เป็นท่านศรีสุทโธนาคราชนะคะ
ครับ
สื่อความหมายอย่างไรมั้งคะอาจารย์
คือในลักษณะตอนนั้นเนี่ยคือผมได้เขียนรูปท่าน พญา
อนันตนาคราช
ใช่ฮะท่านพญาอนันตนาคราชมาก่อนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พออีกสักระยะหนึ่งเนี่ย คือผลตอบรับในเรื่องของการทำงานศิลปะเนี่ยมีมากขึ้น
ค่ะ
โดยเห็นได้ชัดเจนมาก ก็เลยมีเจตนาที่จะศึกษาแล้วก็แนวทางของมหาเทวะของพระพญานาค
ค่ะ
ก็เลยมาพบเทวประวัติของท่านพญาศรีสุโธนาคราชแล้วมีความศรัทธาใน โพธิจิตของท่านมากนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยมาศึกษาว่าถ้าเราจะวาดภาพท่านเนี่ยคือมันก็มีเรื่องเล่าที่ว่าเป็นพื้นที่พรหมกายโลกเนี่ยที่องค์พระอมรินทร์ทรงประทานให้
ค่ะ
เป็นทางเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับบาดาลนะฮะเมืองมนุษย์กับบาดาล
ค่ะ
คราวนี้ว่าการจะวาดรูปอันนี้ก็ต้องคือจะใช้ในเรื่องของจินตนาการ ในการหลับตาเพราะว่าในถ้ำนั้นน่ะ
ค่ะ
คือจะเป็นสภาวะที่มืดมาก
ค่ะ
แต่ในเมื่อเรามีความศรัทธาเนี่ยเราพยายามมีจินตนาการในเรื่องของการคิดงานขึ้นมาเนี่ยเราก็เห็นภาพ พญาศรีสุโธซึ่งเป็นเทวบุตรที่มีรูปงามมากมีร่างกายที่ดู
อืมค่ะ เป็นพระวรกายงดงามนะคะหน้าตาก็งามนะคะ
งดงาม ครับ ครับแล้วก็ ด้วยในถ้ำเนี่ยมืดมากแต่ว่าด้วยบารมีของพระองค์ในด้วยบุญญาฤทธิ์ของพระองค์เนี่ย
อืมค่ะก็มีความสว่าง
ก็จะมีแสงออกมาเป็นสีทองนะฮะเหมื
ค่ะ
อนเป็นแสงสว่างเหมือนหิ่งห้อยจำนวนมากเลยแล้วก็ได้ที่อัศจรรย์กว่านั้นนะได้เห็นเทยถ้ำเนี่ยเป็นลักษณะที่เย็นมากเป็นเย็นแล้วมัน
อืมค่ะ ค่ะ
มันเป็นลักษณะที่เป็นแสงเป็นสีเขียวเหมือนมรกตอย่างเงี้ยฮะ
เป็นมรกตเป็นอ่าฮะ
เป็นหยกอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เป็นทับทิมเป็นเพทายเป็นอัญมณีฮะ
ค่ะ อ๋อนี่ค่ะก็คือเป็นลักษณะของแสงของ
ใช่เป็นแก้วฮะ
อย่างเงี้ยเป็นแก้วเป็นเหมือนว่าทับทิมเป็นมรกตเป็นเพทายนะคะก็คืออย่างทุกท่านที่สัมผัสในเกี่ยวกับวังพญานาคที่ได้สัมผัสไปทางวาระจิตแล้วนะทุกคนก็จะพูดเหมือนกันว่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ
เป็นทับทิมเป็น ครับเป็นหยกอย่างเงี้ยฮะ ครับ ครับ อันนี้พูดผ่านทางจิตใจนะเพราะว่าคนอาจจะมาสื่อความหมายแตกต่างกันไปแต่ลักษณะเนี้ยคือความเย็นปุ๊บเนี่ยมันทำให้สภาวะร่างกายเรามันสมดุลขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้วยธาตุทั้งสี่ของเราถูกไหมฮะ
ค่ะ
คราวนี้ว่าพอศึกษามาเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีท่านศรีสุทธาโพธินาคราชเนี่ยท่านจะมีแนวทางในเรื่องของการบำเพ็ญ
อืม ค่ะ
ตบะฌานในเรื่องของการภาวนาเพื่อเป็นการรักษาสภาวะร่างกายให้สมดุล
อืมค่ะ
คือมีอายุที่ยืนยาวในการกระทำความดีฮะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตคนเราในเมืองมนุษย์นี่มันมีค่ามากในแต่ละวันนะฮะ
ค่ะ
ชีวิตจะมีคุณค่าได้ก็ต่อเมื่อเราประพฤติธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมให้เป็นบุญกิริยานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็จะมีนามว่าศรีสุทธาโพธินาคราชก็จะมีบุญญาฤทธิ์ในเรื่องของการว่านเขาเรียกว่าว่านยารักษาโรค
ค่ะ อืมเกี่ยวกับคือ
น่าจะเป็นแนวทางของการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นการรักษาสภาวะร่างกายเราให้สมดุล
สภาวะร่างกายการรักษาท่านศรีสุธาโพธินาคราชนะคะก็คือ
ครับใช่ ใช่ฮะจะเน้นในเรื่องของการใช้สมาธิเป็นการรักษานะฮะ
ค่ะเป็นการรักษาโรคใช้สมาธินะคะเกี่ยวกับการทำอย่างไรให้เรามีสภาวะร่างกายและจิตใจที่มีความมีอายุยืนยาวมีความสงบเยือกเย็นนะคะคือท่านศรีสุธาโพธินาคราชซึ่งหมายถึงบริวารของท่านศรีสุโธนาคราชนะคะก็คือมีบริวาร
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ฮะ ครับเป็น
คู่บารมี
น่าจะเป็น ครับอยู่ด้านขวามือท่านนะฮะ
ค่ะ ค่ะแล้วด้านนี้นะคะ
ด้านนี้จะเป็น
องค์นี้
เทวนาคราชนี่ท่านจะเน้นไปในเรื่องของบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์นะฮะเพื่อเป็นกา
ค่ะท่านบุญยฤทธิ์อิทธิฤทธิ์
รคุ้มครองสภาวะคนที่อ่อนแอ
ค่ะ
วิตกกังวลไปด้วยความไม่เชื่อมั่นตัวเอง
ค่ะ
ความได้ เขาเรียกว่าเกิดอวิชชานะก็จะเกิดความครอบงำด้วยความหลงสภาวะของโมหะได้ง่าย
ค่ะ อืมค่ะ
ท่านเทวนาคราชก็จะมา จะทำหน้าที่จูงจิตใจของเราให้มีความเข้มแข็งในวาระจิตของตัวเองให้มีความเชื่อมั่นต่อพระรัตนตรัยนะฮะ
อืม ค่ะก็คือ มันก็ต้องประกอบด้วยทั้งบุญญาฤทธิ์ทั้งอิทธิฤทธิ์นะคะแล้วก็ทั้ง
ใช่ครับ
ความที่มีรักษาสภาพร่างกายนะคะก็คือเปรียบเสมือนการดำรงชีวิตเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะต้องมีทั้งความสงบเยือกเย็นนะคะมีการบำรุงรักษาร่างกายให้อยู่ได้นะคะแล้วก็ต้องมีทั้งบุญญาฤทธิ์ก็คือบุญที่ทำมาแล้วก็อิทธิฤทธิ์ในการที่จะต้องออกไปเผชิญโลกภายนอกนะคะอันนี้ก็คือเปรียบเสมือนควบคู่กันก็คือเป็น
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ฮะ
พญานาคที่คู่บารมีของท่านศรีสุโธนาคราช
ครับ หมายถึงว่าทั้งบุญญาฤทธิ์ทั้งอิทธิฤทธิ์อย่างเงี้ยครับเพื่อเกื้อกูล
ใช่ค่ะ คือมันจะต้องอยู่คู่กันอยู่แล้วนะคะในการดำรงชีวิตของทุกๆสรรพสิ่งนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเหมือนพญานาค
ครับเป็นจินตนาการขึ้นมาเพราะว่าใช่ครับ
เป็นจินตนาการและอันนี้คือยังไงคะดวงแก้ว
เป็นแก้วรัตนะนะฮะคือ
เป็นดวงแก้วรัตนะ
ครับ
ค่ะ
คือผมมีความเชื่อว่าพญานาคทุกองค์จะมีแก้วรัตนะประจำกายอยู่
ค่ะ
คือเป็นลักษณะอย่างพระองค์นี้จะเป็นสีเขียวนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีเรา การเจริญกรรมฐานวิปัสสนาเราสามารถจะมีจินตนาการได้มากมายนะ
ก็จะมีดวงแก้ว
เพื่อเป็นการระลึกถึงอย่างเราเนี่ย การวาดรูปเนี่ยอย่างเราทำ เจริญสมาธิหรือมีความมุ่งมั่นพุทธศาสนาเขาเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐานเนี่ยอย่างท่านพญานาคเนี่ยก็หมายถึงว่าท่านเป็นเทวะท่านเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งเนี่ยเปรียบดังนะฮะเราก็
ค่ะ
การเจริญภาวนาต่อท่านก็เกิดเป็นการเจริญแบบ เทวานุสติกรรมฐานก็ได้หมายถึงว่าการระลึกถึงของคุณของท่านเป็นอารมณ์อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
เพื่อเป็นการตอบแทนเวลาเราไปสร้างบุญกุศลที่ไหนเราก็จะ
เราก็รำลึกถึงท่าน
ระลึกถึงท่านว่า ท่านจะได้มีส่วนร่วมในการสร้างกุศลในครั้งนี้
ค่ะ
เพราะว่าการสร้างกุศลแต่ละครั้งเนี่ยส่วนตัวผมเองอาจจะเน้นในเรื่องของการมีเจตนาที่ดีเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ให้ที่ดี
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นเทวานุสตินะคะกรรมฐานก็คือ
กรรมฐานเป็นการระลึกถึงคุณของเทวดาเป็นอารมณ์
รำลึกถึงของคุณ อันนี้ก็ได้ศัพท์ใหม่นะคะแล้วก็
ครับ
ได้นำเอาไปใช้กันนะคะสำหรับ กลุ่มนะคะในพวกเราที่นับถือท่านองค์พญานาคนะคะทุกตระกูลนะคะแล้วภาพนี้นะคะที่อาจารย์บอกว่ามีความพิเศษอย่างไรบ้างคะก็รู้สึกว่าที่บอกจะ มีสัญลักษณ์ ตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์พิเศษนะคะเกิดขึ้นยังไงคะอาจารย์วาดหรือว่าเกิดขึ้นมาเอง
ก็เรื่องนี้ก็ปกติไม่ได้เคยบอกใครที่ไหน
ค่ะ
ได้เผยแพร่รูปนี้มาหลายปีแล้วก็ไม่ได้พูดกับใครนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติ
ค่ะ
จากการที่ <laughs> พอไปสแกนแล้วก็เหมือนขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ได้วาดขึ้นมานะฮะก็เลยเป็น
อ๋อค่ะ ค่ะก็เหมือนเป็นพรที่ท่านประทับ
ใช่เป็นกำลังใจที่ท่านมอบให้เราในการทำงาน
ค่ะเป็นกำลังใจว่ารู้สึกว่าภาพนี้เนี่ยท่านประทับใจท่านชอบภาพนี้ก็เหมือนประทับให้รู้ว่าท่านมีอยู่ท่านให้กำลังใจเรานะคะก็เป็นเพราะว่าภาพเนี้ยก็กลายเป็นภาพที่โด่งดังมากเลยเป็นภาพที่โด่งดังมากเลยนะคะแล้วก็ทุกคนก็
ครับ ครับ
ท่านในสายพญานาคแทบทุกคนน่ะไม่มีใครไม่รู้จักภาพนี้แน่นอนนะคะวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์นะคะซึ่งมาอธิบาย ข้อมูลของภาพซึ่งทุกท่านอาจจะไม่เคยได้ยินที่ไหนนะคะมีแต่ภาพได้ดูวันนี้ก็ได้เข้าใจนะคะท่านใดที่มีคำถามอยากจะถามในรายละเอียดนะคะก็ inbox ถามมาได้นะคะเดี๋ยวจะทยอยตอบให้นะคะแล้วก็โอกาสพิเศษคืออาจารย์ท่านจะวาดจะเซ็นนะคะจะเซ็นลายเซ็นคือมีเซ็นในภาพลิขสิทธิ์ก็คือมีภาพคำว่าลิขสิทธิ์อยู่ แล้วก็เซ็นสดๆให้ด้วยนะคะสำหรับภาพที่ท่านที่อยากจะได้เอาไปบูชานะคะซึ่งภาพเนี้ยต้องการให้นำไปบูชาในที่สูงนะคะในที่ที่สมควรอยู่นะคะไม่ใช่เอาไปทำอะไรที่เป็น ในที่มันไม่ใช่เป็นเครื่องบูชานะคะเราก็ขอแนะนำให้เป็นภาพเป็นไว้สำหรับการบูชานะคะซึ่งก็จะเป็นคุณกับท่านทุกท่านนะคะที่ได้บูชาภาพนี้นะคะภาพท่านศรีสุโธนาคราชค่ะขอบคุณค่ะ